สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม อาร์ โอ วี อีกแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าเซเลอร์มูนมันมาแล้ว แล้วเราก็เก็บมาหมดทุกตัวแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องสุ่ม แต่ กลัวหมดเยอะ อะก่อนอื่นเลยเราต้องเติมคูปองก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการเสกคูปองเข้ามาใน ไอ ดี แล้วนะคะ เป็นความสามารถพิเศษนะคะ ทุกคนไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะคะ เพราะเราต้องใช้คาถาที่ยิ่งใหญ่ ใช้แสงจากดวงจันทร์ ใช้ตอนอาบน้ำด้วยแสงจันทร์ ตอนพระจันทร์เต็มดวงต้องมาอาบน้ำ แล้วก็ไล่มนต์ถึงคูปองจะเข้า มาเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่า กลัวกลัวดวงตัวเองมากเลยแล้วแบบโอ๊ยช่างมันสุ่มก็สุ่มวะ เราต้องทำไงก่อนนะค้นหาฟรีเราต้องค้นหาฟรีก่อนมะอะ ค้นอะไรอ่ะ อ่ะได้ส้นตีนเอ้ยได้รองเท้าทำอะไรได้อ่ะหนึ่ง สองสามแต่เอาตรงว่าแบบ <laughs> ไม่ต้องลุ้นนะคะ กดเรื่อยๆจนกว่าคูปองจะหมด จนกว่ามันจะการันตีนะคะ เพราะว่ามันยากมากในการได้ อะไรอ่ะ ยินดีคุณได้รางวัลดังนี้ แหนแล้วเอาอะไรไปแลกยังไงวะ ได้รางวัลแล้วแล้วยังไงอ่ะ นี่คืออะไรวะ แลกใช่ปะไม่เอารองเท้าแลกดีกว่า ทำไมเขาทำงงวะเนี่ย เราควรจะแลกหมดเลยไหม ตอนนี้คือมันต้องตามหาอะไรอ่ะ ตอนนี้คือต้องตามหาอะไรวะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ คือเอา เอาเกลือแลกเกลือ สุ่มได้เกลือ เกลือแลกเกลือ โอเค ฉันทำถูกอยู่ใช่ไหม ทำไมมันเหมือนดาวเกตตัวเองลงเรื่อยๆเลยวะ อะไรเนี่ย ยากจังอ่ะ เล่นไงอ่ะ หาอะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไงการ์ด การ์ด ได้การ์ดแล้ว เอาการ์ดทำอะไรอ่ะ เปิดไพ่ทาโร่ ได้รางวัล อ๋อ ได้ปุ่มใช่ไหมอันนี้คือปุ่ม อ๋อ นี่นี่คุณได้ส่วนลดพิเศษ โอเคลดพิเศษลดพิเศษจริงๆใช่ไหม อ๋อ หาการ์ดแล้วการ์ดจะได้ของ โอเค เข้าใจละ แล้วก็เอาเกลือไปแลกเกลือ เอ้ย ไม่ใช่เอาเกลือไปแลกของ เอ้ยได้การ์ดอีกแล้ว ได้อะไรอ่ะ แต่ยากนะกว่าจะได้แบบ ได้อีเทอร์มูนอะ นอยอยู่นะ เมื่อกี้ได้อะไรวะ สักอย่างสักอย่างอะ อ่ะ เราขาดอีกสามการ์ดเหรอ อุ้ยแล้วใครจะไปหาจากไหนสามการ์ดอะ บ้าเหรอ หาจากไหนสามการ์ด เนี่ย หายังไงอะบอกก่อน ทาดาม ไม่มีเห็นไหม มันรู้อ่ะ มันรู้นะว่าแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วจะหาการ์ดจากไหนล่ะ เอาได้การ์ดเฉยเลย แล้วจะได้เซเลอร์มูนยังไงอ่ะได้กล่องเห็นไหม เห็นป่ะมันมันแบบ มันวางแผนมาแล้ว มันวางว่าแบบอันนี้หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วอีเซเลอร์มูนออกมาตอนสุดท้ายเชื่อป่ะ ออกมาแบบเออฮัลโหลแต่เปล่าเลยค่ะ เสร็จไว้แล้ว เชื่อไหม โอ้แล้วดวงเราก็แบบ กว่าจะได้อ่ะมันมันยากอ่ะ มันยากมากนะ มันล็อกอ่ะ มันเป็นลูกอีช่างล็อกอะอีดอกแล้วกูจะได้การ์ดยังไง แล้วกูต้องเติมอีกเนี่ย มันเหนื่อยนะกับการเติมอ่ะ เนี่ยการ์ดอยู่ไหน การ์ดล่ะ การ์ด เห็นไหมเห็นปะล่ะ เครียดว่ะน้อยละอยากร้องไห้อะ ทำไมแบบ ทำไมฉันต้องมาเสียเงินอะไรแบบนี้ด้วย แล้วทำไมฉันต้อง เอา skin มันแต่มันก็เป็นเตี่ยวเสี้ยนอะเนาะ โอ้ย เครียดอะ นี่จะหมด สามพัน จริงๆเหรอ น้อยนะ สามพัน นี่ไปทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย โห ทำอะไรได้ตั้งเยอะเลยนะ สามพัน บาทอะ อะไรวะเดี๋ยวเสกคูปองเข้าก่อนโอเค อีก สองพัน หายใจเข้าหายใจออก หนึ่งสองสามมันได้ยากอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ได้ง่ายๆเลยนะ มันได้ยากอ่ะ มันได้ยากนะเนี่ยมันจะเซ็ตไว้ด้วยนะเป็นกล่องเห็นปะล่ะเห็นไหม เห็นไหม เห็นปะทุกคนเห็นปะมันเอากล่องมันล่อก่อนเห็นไหมแล้วกว่าจะได้แบบเซเลอร์มูนนู่นน่ะสอีกสิบล้านรอบ ไม่มีทางได้เร็วๆหรอกค่ะบอกเลย เกินเกินมาก ดูนะ ดูนะ อีกใบเดียวไม่ออกค่ะหนี ซ่อนซ่อนไว้ก่อนเนี่ยซ่อน อีกใบเดียวก็หมดเนี่ยไม่เติมแล้วนะ นอนแล้วนะ ดูนะ เห็นไหม อ๋อถ้าคุณเหลือตั้งแปดร้อยห้าสิบคูปองเนี่ยแล้วมึงไม่บอกแล้วครับว่ามึงจะได้เร็วขนาดเนี้ยกูจะได้เติมแค่ห้าร้อยอีดาเปลืองเงินแล้วกูจะเอาแลกเงินคืนยังไงอ่ะมันจะแลกเงินยังไง เหลือแปดร้อยห้าสิบเนี่ยแลกเป็นเงินได้เท่าไหร่เนี่ยดูก่อนนะ แปดร้อยห้าสิบคูปอง ได้ตั้งห้าร้อยไม่ติดเกือบพันหกร้อยกว่าบาทกี่ดอกแล้วแบบเนี่ยเห็นไหม เห็นปะ ที่หลังก็บอกก่อนสิว่าเติมอีกแค่ห้าร้อยบาทพอนะคะก็พอแล้วดูดิเติมตั้งพันห้าเนี่ย กูใช้ไปถึงกี่ร้อยเองเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยโอ๊ย เครียดว่ะ นี่และแล้วนะคะเราก็สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุ่ม ทำไม ทำไม งั้นเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปหรือก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวขอไปโชว์ skill ก่อนก็แล้วกัน มึงเจอกูแน่อีเด็กเป็ดจะแย่งผัวกูเหรอก่อนนะแย่งผัวกูใช่ไหมอีลูกไม่รักดีให้เป็นลูกดีไม่ชอบชอบเป็นเมียน้อยมึงมามึงเดินมาเดินมาดิ เดินมาไม่เดินใช่ไหมไม่เดินใช่ไหมได้มึงไม่เดินกูเดินไปหามึงเองก็ได้ ชดชดไม่เจ็บ อีดอกทอง มึงฆ่ากูเหรอมึงตบกูเหรอ ฮะ มันเหรอมึงเก่งเหรอฮะอีดอกมึงไปไหนมึงจะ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 ไปไหนมึงเอาหัวกูคืนมา เด็กไม่รักดีดอกทอง เด็กเป็ดไอ้ อีจันดาน หยุดค่ะเลิกวิ่งก่อนหยุด หยุด เอาเอาเอากดอะไรเนี่ยใครเนี่ยใครใครมาทำไมมาที่ไหนมาได้ยังไงอืมตายไปซะ วุ่นวายจังเลยมึงเนี่ย ตายดิ อ๋ออุ้ยแล้วมาบังอ่ะคนเขาจะอัดคลิปอ่ะโอ้ มันก็ได้หรออ่ะเราจะมาโชว์ skill กันนะคะเอาตั้งแต่แรกอันแรกคือว้ายขอโทษแป๊บนึง skill แรกนะคะ ชงแอป เฮ้ย skill นี้ล่ะหำแช่แข็ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นงั้นแหละเฮ้ยแบบ การจะแดงอ่ะหรือวันติสิ เฮ้ย ลอยด้วยมันลอยอ่ะมันลอยอ่ะมันลอยอ่ะมีความลอยแต่เสียได้อย่างหนึ่งอ่ะมันน่าจะเหมือนเวฟสตาร์เวฟสตาร์คือพอ ulti มันจะแบบร้องเวฟสตาร์ใช่ปะแต่นี่คือแบบถ้ามันมีพงมีเพลงแบบเซเลอร์มูนจะแบบตอแหลกว่านี้ประมาณสิบล้านเท่าเนี่ยดูวาสิ เอ้ยบินไปไหนอะติดปีกบินไปหาผัว แน่ๆ นะผัวอยู่ข้างบน ผัวตายแล้ว ฉันว่าแล้วมันต้องมีศึกแก้แค้นเชื่อไหมมันไม่ได้หรอกมาให้ทำฝ่ายเดียวอะเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้แล้วใครเขาจะยอมกันใครเขาจะให้อีแก่มาจิกหัวเด็กไม่ต้องเดินค่ะมึงไม่ต้องเดินค่ะเอาผัวหล่อนมา เอาพ่อมาฉันจะได้พ่อเป็นผัว เอ๊ะเอ๊ะไม่อยากเตี้ยแล้วครับอยากสูงอยากสูงเท่าต้นตาลครับผมอยากสูงแล้วครับไม่อยากเตี้ยแล้วอยากเท่าต้นตาลนี่นะ ด่าพ่อตีแม่